อ่ะจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้สิขยบพาพี่เจี๊ยบไปเล่นน้ำตกกัน อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับก็มีน้ำตกตาดกินนารีเล่นน้ำกับปลาโลมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันก่อนนะครับผมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นทั้งใน
ค่ะ
จังหวัดและก็นอกจังหวัดหรือนอกพื้นที่นั่นเองนะครับ เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดบึงกาฬนะครับเช่น อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับทางฝั่งตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนี่แหละครับโดยนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เดินทางมาเยี่ยมชมน้ำตกตาดกินรีนำนะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่มีอยู่4ชั้นด้วยกันนะครับโดยจุดไฮไลท์ที่สำคัญนั่นก็คือเป็นบริเวณที่มีชั้นหินสลับซับซ้อนกันเป็นรูปทรงคล้ายหัวปลาโลมาหลากหลายโตหันหน้าเข้าหากันได้พี่เจี๊ยบซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ unseen แมน
ค่ะ นี่ค่ะตามที่เห็น ตามภาพ
สวยงามอีหลีนะครับหลากหลายคนก็สิว่าเป็นหัวงู
อ๋อโขดหินก้อนหิน
เป็นก้อนหินนะครับผมหันหน้าเข้าหากันมีรูปทรงคล้ายๆกับปลาโลมานั่นเองนะครับ
เป็นรูปปลา ค่ะ
ก็บอกว่าเป็น unseen ที่สวยสดงดงามและก็น่าฮักนี่แหละครับของจังหวัดบึงกาฬที่นักท่องเที่ยวนี่ต้องมาเยี่ยมชมและก็มาเก็บภาพเซลฟี่เป็นที่ระลึกเพื่อที่จะไปอัพอินสตาแกรมหรือว่าไปอัพ
ค่ะ
Facebook เรียกยอดไลค์ก็ตามแต่นะครับผมโดยเฉพาะ ถามมาเที่ยวน้ำตกหม่องนี้เพิ่นก็แนะนำนะครับพี่เจี๊ยบว่าต้องมาเฉพาะหน้าฝนเด้
ค่ะ หน้าฝนจั่งมีน้ำ
เพราะว่า <laughs> คำหมายความว่าหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนี่บ่มีน้ำให้เล่นเด้
ค่ะ
เพราะบ่มีน้ำก็สิบ่งามเนาะเพิ่นก็บอกว่าต้องมาช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับสำหรับฤดูกาลอื่นๆนี่สิบ่มีน้ำให้เล่นน้ำสำหรับการเยี่ยมชมน้ำตกตาดกินนารีนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มก็สิมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับคอยแนะนำเส้นทางดูแลตลอดการเดินทางนะครับโดยบ่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแต่สำหรับนักท่องเที่ยวนี่ล่ะสิต้องให้สินน้ำใจหรือว่าให้ทิปเพื่อสนับสนุนนะครับผมการทำงานของมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนำนะครับผมผู้ละ100ผู้ละ500ผู้ละพันก็ได้เด้พี่เจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อว่าเป็นสินน้ำใจเนาะโดยนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมเพิ่นก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามีความประทับอกประทับใจที่ได้มาท่องเที่ยวที่น้ำตกตาดกินนารีนะครับเพราะว่า สวยงามแห้งและก็วิวสวยนำนะครับเพราะว่าบริเวณรอบๆนี่ก็ร่มรื่นนะครับผมกาเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬหลายๆนะครับผมพร้อมทั้งมีน้ำตกอีกหลากหลายหม่องที่สวยงามรอให้ทุกคนมาสัมผัสกับความงดงามทางธรรมชาตินำนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ
ก็อย่าลืม ไปเที่ยวกันได้นะคะ ไปช่วงหน้าฝนนะคะจั่งมีน้ำ
อืม
นะคะ คันไปหน้าแล้งนี่ก็สิพ้อแต่โลมาเกยตื้น
<laughs>
<laughs> สิบ่มีน้ำนะคะ บึงโขงหลงนะคะอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดบึงกาฬ
ครับ